บ่ฮู้แล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง มื้อที่ ทีมงานรถตู้ทีมงานหมอลำบ่ได้กลับมาพักอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็สร้างเพิ่นเขาครับพี่น้องมื้อนี้ สร้างบ้านเขาครับ แต่ว่า สร้าง จุดชมวิวยังบ่เห็นครับ มาเบิ่งครับพี่น้องว่า ไอ้ ป้านางป้าวันเพิ่นออกมา ดูแลบ้านเนาะครับเนาะเพราะว่า ปู่เพิ่นไปรับเหมา เฮ็ดเรือนครับ เพิ่นไปรับเหมาเฮ็ดเรือนแล้วบ่มีคนอยู่เนาะครับเนาะก็เลยต้องออกมาอยู่ดูแลบ้านครับก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับ งานบ้านนั่นนะครับพี่น้อง เก็บเมี้ยนนั่นเก็บเมี้ยนนี่ทำความสะอาดซักผ้าเช็ดถูไปเรื่อยครับแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวไว้ครับเพราะว่า ตอนบ่าย ย่าเพิ่นก็สิออกมาเฮ็ดเวียกอยู่นาเนาะครับเนาะก็สิมากินข้าวอยู่พี้ครับแล้วปู่เพิ่นพักเที่ยงก็สิมากินข้าวอยู่นี่ครับก็ มีนึ่งข้าวไว้แล้วก็กับข้าวก็เตรียมไว้ครับมี มื้อนี้สิ นึ่งปลาครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสินึ่งปลาครับ เป็นปลา นาครับ น้าเพิ่นไปไต่เมื่อคืนครับฝนตกเพิ่นก็เลยไปไต่ ได้ปลาข่อกับปลาดุกมาครับ บ่ฮู้ว่าไปไต่เอาปลาขึ้นจากห้องใด สำหรับ ป้านางครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ใส่ผ้าคลุมนี่เป็นผ้าคลุมของ เอฟ ซี เอามาให้แม่นบ่นี่
แม่ <laughs> ย่านดำ
<laughs> บ่ต้องย้านดำครับแดดบ่มีมื้อนี้
ย่านดำ
สำหรับ เอฟ ซี ที่แนะนำมาเนาะครับเนาะวิธีการจัดกำจัดแมลงวันคือเอาน้ำซันไลต์ ผสมกับน้ำเปล่า ในสัดส่วนที่เท่ากันแล้วก็มาฉีดพ่น ฉีดพ่นบริเวณที่มีแมลงวันเพิ่นว่ามันสิไล่แมลงวันสิบ่มาใกล้เลยเพิ่นว่า ก็ตอนนี้หาหาหัวฉีดอยู่ครับ หาหัวฉีดสเปรย์อยู่ครับว่าสิทดลองครับพี่น้องสิทดลองว่ามันสิได้ผลบ่เนาะ เพราะว่าเราก็ใช้ใช้ ใช้กาวติดครับแต่ว่า มันก็พัฒนา ไอ คิว ไปเรื่อยครับมันรู้มันเห็นเป็นกาวติดมันก็บ่บ่ไปจับนะครับพี่น้อง <laughs>
มักบ่ถ้าก็มักก่อน
เอือบไว้ติ
มักนิดเดียว
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
ป้าย
ดอกเตอร์สมพงษ์ครับ ดอกเตอร์สมพงษ์และพวกพ้องยังบ่ทันได้ให้อาหารเพิ่นครับเช้านี้เพราะว่าไป
ว่าซั่นก็เอาชูรส
เล่นกับน้องทองพูนมาเนาะครับเนาะ
เกลือใส่นี่
เนี่ย สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอดูการเพาะกบเด้อครับพี่น้องซึ่งมันบ่เหมาะเจาะเลยครับพี่น้องมันบ่มีเวลาเหมาะเจาะครับคือเหมาะเจาะคือว่า ตอนเข้ากะเช้าเฮาสิสามารถเพาะได้ครับแต่ว่ากบเฮาบ่พร้อม กบเฮาบ่พร้อมเพาะครับ
ก็เห็นมันตัวกันเข้า
แล้วกะเข้ากะเช้าก็บ่มีเวลาไปหากบมาเพิ่มครับพอมาเข้ากะดึก กบพร้อมครับหากบได้มีเวลาไปหากบได้กบมาเพิ่ม แต่ว่าก็เพาะบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันต้องเพาะยามคืน เพาะกบมันต้องเพาะยามคืนเพาะแบบ
ยกมาเสียบนี่
เราต้องเอากบลงทีละชุดครับต้องเอากบผู้ลงก่อนแล้วก็สร้างสถานการณ์ สร้างสภาพอากาศให้เพิ่นเพิ่นฮ้องเราก็จั่งค่อยเอากบตัวแม่ลงเนาะครับเนาะ เอากบตัวแม่ลงแล้วบัดนี้พอแต่เพิ่นวางไข่แล้วเราต้องเอาจับพ่อจับแม่เพิ่นออกตั้งแต่บ่ทันแจ้งนะครับ ซึ่งเลิกงานมามันก็แจ้งแล้วครับพี่น้องมันก็แล่นกระโดดเพื่อที่สิออกจากบ่อเพาะน่ะมันก็เตะไข่เตะหยังมันเนาะครับ อัตราการแตกเป็นลูกเป็นฮวกมันก็น้อยลง สิเพาะได้ก็คือเข้ากะดึกวันหยุดครับพี่น้องเพาะได้ ก็รอก่อนเนาะครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่รอรอเบิ่งว่า เป็นหยังคือบ่เพาะให้เบิ่งจักเทื่อ ตามสถานการณ์ครับ เนื่องจากว่าเฮ็ดหลายอย่างเนาะงานประจำแหน่แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เวลามันบ่เหมาะสมครับมันก็เพาะบ่ได้ครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับได้เห็นแท้ได้เห็นลูกหลานดอกเตอร์สมพงษ์แท้ครับ ก็มีหลายคนว่าเอาบัวไหว้พระมาปลูกมันสิ น้ำเน่า มันสิ รก ก็หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีมีสองด้านมีมีสองความคิดความคิดต่างมีเสมอครับพี่น้องแต่ว่า อันใดที่มันสิเป็น เรื่องที่มันเฮ็ดให้
เป้มาล้าง
ฝ่ายขาวบ่สบายใจเราก็สิปรับเฮ็ดให้ฝ่ายดำบ่สบายใจเราก็สิปรับเนาะครับเนาะปรับไปทีละอย่างทีละอย่าง บางที เรื่องเดียวกัน คนหลายคนก็ คิดต่างกันครับ ปรับไปทีละอย่างครับพี่น้อง เฮ็ดไปทีละแนว เดี๋ยวมันก็ดีเองครับ มันขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแล้วมันงามดอกมันเรา เอาก้านเอาพวกที่มันแทงออกข้าง ตัดทิ้งให้หมดครับเหลือไว้แต่ใบสองสามใบแล้วก็ เหลือไอ้ดอกมันไว้เนาะเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้สถานที่แบบนี้เราสามารถควบคุมได้ครับ เราบ่ปล่อยให้มันรกบ่ปล่อยให้มันเน่า เราควบคุมมันดูแลมันมันก็ ดีเองครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่า ฟ้าหลัวครับพี่น้องแดดก็เริ่มบ่ยังยังบ่แห้งเนาะครับเนาะก็ พอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ครับ ก็ถามมาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ช่างเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังให้ เฮาได้เบิ่งความคืบหน้าเนาะครับเนาะสำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยวแรกจะแล้วจากนี้ก็สิไปวัดหลวงปู่หมุนครับพี่น้อง ข้อความที่พ่อแม่พี่น้องส่งมาเนี่ยบางข้อความมันเตือนครับพี่น้องมันเห็นเตือนแต่ว่ากดเข้าไปแล้วมันข้อความมันบ่ขึ้นน่ะ มันต้องใช้เวลาบ่บ่ฮู้ว่าเกี่ยวกับเน็ตหรือเกี่ยวกับหยังเนาะครับบ่าวโทนต้องใช้เวลาบางคนน่ะใช้เวลาอยู่ครึ่งมื้อบางคนทักมาแต่เช้า สามทุ่มสี่ทุ่มยังค่อยขึ้นข้อความให้เห็น มัน ก็ อาจสิล่าช้าแหน่เด้อพี่น้องผู้ใดที่โอนเงินมาแล้วบ่าวโทนยังยังบ่ได้ตอบหรือว่าจั่งใด หรือว่าทักมาแล้วบ่าวโทนบ่ทันได้ ได้เข้าไปอ่านบ่ทันได้เข้าไปตอบก็ คือข้อความมันยังบ่ขึ้นครับมันยังบ่เด้งมันอาจสิเป็นข้อความหลายแฮงหรือว่าจั่งใดก็บ่จักครับเดี๋ยว ได้ทุกคนครับ เดี๋ยวสิไปวัดบันจานมื้อนี้สิเช่าบูชามา มาเผื่อไว้ครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจทักมากะถ้าพร้อมก็คือส่งทันทีครับพร้อมมื้อนี้ก็คือส่งมื้อนี้แต่ถ้าเกิดว่าบ่พร้อมก็ต้องไปเอาอยู่วัดมาเพื่อที่สิมาส่งให้ครับ แต่ว่าได้ทุกคนแน่นอนครับพี่น้องที่โอนเงินมาเนาะที่โอนเงินมาบูชาก็ได้รับพระทุกคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวโทนเนาะครับเนาะช่องทองพูนแบ้น้อยนงหญิงครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
นี่ก็ใส่
สวัสดีครับ
ใบเขียนสา ใส่จานนี้นะ มันหนุ่มได้อยู่บ่จานน่ะ ขาด ลงบ่ได้